อย่าพลาดเงินเดือน ท่านกำลังรอเงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินบำนาญทหารและค่าจ้างลูกจ้างหรือเปล่า แต่รู้หรือไม่ว่าการหมุนเงินให้ทันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับหลายครอบครัว มาดูกันว่าวันไหนที่รัฐบาลไทยจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ตรงตามกำหนดทั่วประเทศตามประกาศ จากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังล่าสุดนี้ผมจะพาทุกคนตรวจสอบรายละเอียดแบบครบถ้วน เพื่อให้วางแผนการเงินได้อย่างมั่นใจ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด ระบบใหม่ที่ช่วยให้จัดการเงินได้ดีขึ้น สำหรับข้าราชการลูกจ้างประจำผู้สูงอายุที่เกษียณราชการและทหารทุกคนที่เฝ้ารอเงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กรมบัญชีกลางได้วางแผนการจ่ายเงินไว้อย่างเป็นระบบแล้ว เพื่อให้ทุกคนได้รับเงินตรงเวลาและรอบนี้ก็ยังคงปฏิบัติตามกำหนดการทั่วประเทศอย่างที่เราเห็นกันมาเช่นเดียวกับเดือนก่อนๆ เพื่อให้การหมุนเงินเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ได้รับเงินพร้อมกันทั้งหมดนี้เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของรัฐในการดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียม แต่พอพูดถึงการจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ผมต้องบอกว่ามันมีจุดที่น่าสนใจมาก รัฐบาลได้แบ่งการจ่ายออกเป็นสองรอบเพื่อความสะดวกในการจัดการเงินมากขึ้นลองนึกภาพดูสิถ้าทุกคนได้เงินเดือนครึ่งหนึ่งก่อนและอีกครึ่งหลังจะช่วยให้วางแผนซื้อของใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประจำหรือแม้แต่การออมเงินได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรอจนสิ้นเดือนแล้วเงินหมดชั่วพริบตาระบบนี้เริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการบริหารเงินมากขึ้นและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงินแต่เป็นการปรับปรุงชีวิตการเงินให้ดีขึ้น สำหรับเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีกำหนดการโอนดังนี้ โอนรอบที่หนึ่ง จ่ายเงินในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สอง จ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักระบบนี้ลองยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นข้าราชการและเลือกที่จะรับเงินสองรอบคุณอาจใช้รอบแรกเพื่อจ่ายค่าอาหารค่าเดินทางหรือแม้แต่การซื้อของใช้ในครัวเรือนส่วนตัวและรอบที่สองสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นการออมหรือการลงทุนเล็กๆน้อยๆนี่ช่วยลดความเครียดทางการเงินได้มากเลยทีเดียวและสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจ ผมแนะนำให้ลองคำนวณดูว่าการแบ่งเงินแบบนี้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือไม่ ตอนนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจจริงๆ นโยบายการเลือกจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้ เป็นไปตามความสมัครใจเต็มที่นะครับ ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละครั้งในช่วงเวลาที่กำหนด เพื่อให้มีเวลาเตรียมตัวและนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความคิดเห็นแตกต่าง บางคนอาจมองว่ามันยุ่งยากเกินไป เพราะต้องยื่นเอกสารทุกปีแต่บางคนเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีในการควบคุมเงินในมือมากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนมีคนสงสัยใหม่ว่าทำไมต้องปีละครั้ง เพราะมันช่วยให้ระบบการเงินของรัฐบาลเป็นระเบียบไม่เกิดความสับสน และสำหรับผู้ที่ ไม่เลือกหรือไม่ยื่นแสดงความประสงค์ก็จะได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนในรอบที่สองเพียงครั้งเดียว ซึ่งก็สะดวกดีสำหรับใครที่ชอบจัดการง่ายๆ ช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการยื่นเอกสารแสดงความประสงค์คือวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมของทุกปีและต้องยื่นที่ส่วนราชการที่สังกัดของคุณเองการยื่นนี้จะมีผลใช้บังคับตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไป ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนในปีหน้าอย่าลืมแจ้งภายในช่วงนี้เลยนะครับ เพื่อให้ชีวิตการเงินของคุณราบรื่นขึ้น และนี่อาจเป็นจุดที่ผู้ใช้บางคนโต้เถียง เพราะทำไมต้องรอถึงปีถัดไปถึงจะมีผล บางคนอาจเสนอให้เปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงมันช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งที่อาจทำให้ระบบล้มเหลวได้ ต่อไปมาดูเงินบำนาญข้าราชการรายเดือนกันบ้างสำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุราชการแล้ว กรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินบำนาญตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้อย่างชัด เพื่อให้ทุกท่านวางแผนการใช้จ่ายได้สบายใจไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าอาหารยาหรือการใช้ชีวิตประจำวัน และลองนึกถึงบรรยากาศความสบายใจของผู้สูงอายุเมื่อได้เงินตรงเวลามันเหมือนกับเครื่องหมายแห่งความปลอดภัยทางการเงินในวัยชราเลยทีเดียว จ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดโอนจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเงินเดือนทหารกองประจำการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็มีอัปเดตล่าสุด จากกรมบัญชีกลางเช่นกันและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจสนใจเป็นพิเศษ เพราะทหารมักมีตารางเวลาที่เข้มงวด การจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการ เงินเดือนสำหรับรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้โอนเข้าบัญชีแล้ว ในวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเงินเดือนรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์โอนยังไม่ได้รับในขณะนี้ กำหนดวันโอน วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ถ้าทหารคนหนึ่งกำลังวางแผนการใช้จ่ายสำหรับครอบครัวเขาอาจรอเงินเดือนรอบตุลาคมนี้เพื่อซื้อเสื้อผ้าหน้าหนาวหรือแม้แต่การเก็บออมเพื่ออนาคต และการรู้วันโอนก็ช่วยไม่ให้เกิดความกังวลใจ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเงินเดือนทหารต้องโอนช้ากว่าข้าราชการทั่วไป และนี่อาจเป็นประเด็นที่คุ้มค่าที่จะถกเถียง เพราะบางคนมองว่าทหารควรได้รับเงินเร็วกว่าเนื่องจากความเสี่ยงในการทำงานแต่ในอีกมุมหนึ่งระบบการจ่ายเงินต้องคานอำนาจกับงบประมาณและขั้นตอนการเงินของรัฐบาล ซึ่งก็เป็นการท้าทายที่ต้องสมดุลกันผมอยากถามทุกคนในส่วนนี้ คุณคิดว่าการจ่ายเงินเดือนทหารควรปรับให้เร็วขึ้นหรืออย่างไร และสำหรับระบบการจ่ายเงินสองรอบคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามา นดีต่อการเงินส่วนตัว สุดท้ายแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากประกาศล่าสุดของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง เพื่อให้ทุกคนได้รับความโปร่งใสสูงสุด และผมหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้คุณวางแผนชีวิตการเงินได้ดีขึ้น แต่อย่าลืมเช็คสถานการณ์โอนเงินจากแหล่งทางการด้วยนะครับ เพราะบางครั้งอาจมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และนี่คือโอกาสที่ดีในการพูดคุย คุณมีประสบการณ์กับระบบการจ่ายเงินเดือนแบบนี้ไหม มันช่วยชีวิตคุณได้จริงหรือเปล่า หรือมีจุดไหนที่คุณคิดว่าควรปรับปรุง มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์สิครับ เพื่อให้เราเรียนรู้ร่วมกัน